สวัสดีเจ้า ช่วงดึกๆตอนเฝ้าร้านแบบนี้นะคะ ต้องมาม่าสิคะ ต้องมาม่าสิคะ โฆษณาให้มาม่าเนาะ มาม่าอย่าไปฟ้อง YouTube นะคะ ว่าเอามาโฆษณานะคะเนาะ แค่ทานแล้วอร่อยค่ะ น้ำหูน้ำตาออกเลยนะคะตอนนี้ <laughs> ก็ใครที่นะคะไม่สะดวกไปที่ central ขอนแก่นนะคะ ก็แวะมาเจอกันได้ค่ะ ที่สาขาหน้าม.ภาคนะคะ อยู่ตรงปากซอยหน้าม.ภาค ซอยที่ 16 นั่นเองนะคะ ก็อยู่ฝั่งตรงข้ามกับ มหาวิทยาลัยม.ภาคตะวันออกเฉียงเหนือพอดีเป๊ะเลยค่ะ ตรงทางออกพอดีเลยนะคะ ร้านที่จีนหาง่ายมากค่ะ เป็นร้านที่มีกระจกรอบด้านนะคะ ป้ายข้างบนนะคะ มองขึ้นไปประมาณ 90 องศานะคะ จะเห็นป้ายชื่อร้านโชว์มีจีนเซ็นเตอร์ ชัดเจนมากค่ะ แล้วก็มีป้ายไฟตัวอันนะเล็กๆ ไม่ได้เล็กมากนะคะ ใหญ่อยู่เด้อนะคะ วิ่งนะคะ มีเบอร์โทรร้านด้วยค่ะ 0844796979 นะเจ้า ก็ฝากกำลังใจสำหรับร้านจำนำมือถือข้างล่างด้วยนะคะเนาะ นอกจากรับจำนำมือถือแล้วอุปกรณ์มือถือก็ราคาแสนถูกค่ะ ฟิล์มกระจกเต็มจอไม่เต็มจอลูกค้าก็แวะมาซื้อกันได้นะคะ บลูทูธนะคะ power bank สายทรงสายชาร์จนะคะ แล้วก็รับซ่อมค่ะนะคะ ตรงนี้ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะคะ นอกจากมือสองหลุดจำนำมีค่ะ ก็จะมีพวกตระกูล Android นะคะ iPhone ค่ะ แล้วก็มีiPad นะคะ ก็แวะเข้ามาได้ค่ะ ซื้อขายรับฝากแลกเปลี่ยนนะคะ ใครที่อยากจะ turn เป็นรุ่นใหม่นะคะ ก็แวะมา turn กันได้นะคะ ที่โชว์มีจีนเซ็นเตอร์สาขาหน้ามหาวิทยาลัยม.ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ <laughs> วันนี้ไม่ได้มาไลฟ์สดนะ แค่ แวะมาทักทายก่อนที่จะกลับบ้านเฉยๆ บ่ได้บ่ได้นะเจ้าเนาะ หวังว่าคงไม่ว่าอะไรกันนะคะ เดี๋ยววันหลังจะมาร้องเพลงให้ฟังด้วย <laughs> ไม่รู้ว่าเสียงจะโอเคหรือเปล่านะคะเนาะ เดี๋ยวจะมา อาจจะมีนะคะเนาะ แต่ว่าคนนี้นะคะเขาร้องเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ เสียงเขาก็จะดีมากๆเลยนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหน่อยสิคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมหน่อยสิคะ <laughs> โอเคค่ะ ก็ฝากติดตามนะคะโชว์มีจีนอีกรอบหนึ่งนะคะ โชว์มีจีนเซ็นเตอร์สาขาหน้าม.ภาคค่ะ เปิดตั้งแต่ 8:30 นะคะ จนถึงประมาณ 23:30 น. นะ 3 ทุ่มเกิงนะเจ้า ก็แวะมาหากันได้เลยค่ะ นอกจากนี้ก็ปรึกษาฟรีนะคะ ใครที่จะสอบถามอาการของมือถือนะคะ หรือว่าจะมาเปลี่ยนแบตเปลี่ยนจอนะคะ สอบถามราคาไว้ก่อนก็ยินดีต้อนรับค่ะสำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะคะ นอนหลับฝันดีเช่นกันค่ะ ฉีดอะไรนะคะวัคซีนเนาะเข็มที่2อันนี้คืนที่2แล้วนะคะรู้สึกว่าง่วงแล้วก็หิว <laughs> ทุกคนเป็นเหมือนกันไหมคะนะคะ ก็รักษาสุขภาพกันนะคะ ไปแล้วค่ะสวัสดีเจ้า นะคะ ร้านโชมีจีนเซ็นเตอร์สาขาหน้ามหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะเนาะแล้วก็ตรงนี้นะคะอยู่หน้าปากซอยค่ะบ้านกอก16นั่นเองนะคะหาง่ายมากมีเสาไฟนะเจ้าอยู่ตรงหน้าร้านด้วยนะคะร้านพี่จีนอยู่ตรงนี้นะหาง่ายมากค่ะเป็นร้านตู้กระจกรอบด้านแบบนี้เนาะด้านหน้าก็จะเขียนรับซื้อขายฝากแบบนี้เลยนะจ๊ะมีป้ายร้านอยู่ตรงนี้นั่นเองก็ฝากไว้ด้วยนะคะ
In my tank, I'm stuck in.